ครับ สวัสดีเย็นๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาตู้ของพี่ชายผมนะครับ วันนี้จะแบ่งปันให้นะครับ ราคาแบบเบาๆที่สุดเลยครับผมวันนี้กับอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกับบอนสีชายชนก่อนเลยครับนะครับต้นนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ยครับแดงแป๊ดเลยครับผม
อันนี้หกร้อยครับ
หกร้อยนะครับอันนี้เราเรียกว่าปล่อยปล่อยแบบเซลล์สุดๆเลยครับต้นนี้นะครับป้ายทุกใบครับท่านผู้ชมครับ
ป้าย
ป้ายทุกใบนะครับ ดูกันช้าๆนะครับหกร้อยเท่าไหร่นะครับ
หกร้อยบาทครับ
หกร้อยบาทนะครับผมถ้าใครจะส่งทางไปรษณีย์นะครับ เราต้องมีค่าค่าส่งเพิ่มเติมนะครับผมถ้า เจ เอ็น ที เราก็บริการให้นะครับ
สองต้น
อันนี้ต้นละเท่าไหร่ครับชายชนต้นนี้
อันนี้ต้นละสี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบป้ายทุกใบเหมือนกันนะครับผม
ป้ายนี้
นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับชายชนต้นนี้นะครับ ไม่ต้องไปลุ้นนะครับผมนะครับสี่ร้อยห้าสิบราคาเซลล์สุดๆแล้วครับอ้าวชายชนอีกต้นนะครับ
แดงแดงแดง
คุณผู้ชมครับ
มีแดง
แดงแป๊ดเลยครับผมโอ้วันนี้แดงปลายครับผมแต่โทษทีครับแดงปลายนี่เป็นใบแรกเขาครับ แต่หลอดนี่ครับต้นนี้ครับหลอดอืมสิริพรยังต้องยกมือไหว้แหละครับไปครับ อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาราคาชัดๆนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทอันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทจะไม่เอาเปรียบราคากันไปหน่อยหรอครับโอเคครับเขาต้องเลือกต้นนี้นะครับโอเคใครไวใครได้นะครับวันนี้ชายชนครับสวยๆนะครับผมของพี่ชายผมนะครับแล้วก็มาถึงต้นนพเก้านะครับผมอ่านพเก้าต้นนี้นะครับเห็นว่าจะติดจองหน่อยนะครับแต่ก็ยังลังเลอยู่โอเคครับวันนี้เราก็ยืนยันที่จะปล่อยนะครับผมเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดร้อยห้าสิบบาทครับ
แปดร้อยห้าสิบถือว่าคุ้มโคตรโคตรเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับผม
อันนี้หลอดใหม่มาแล้ว หลอดใหม่มา
หลอดใหม่ก็ป้ายเหมือนเดิมครับผมต้นใหญ่นะครับผมใบเขาเป็นใบที่เป็นใบมาตรฐานของนพเก้านะครับจะจะเป็นทรงนี้นะครับผมนะครับต่อมาเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับผมนพเก้านะครับผมต้นนี้นพเก้าต้นนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับ
เล็กลงหน่อย สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมโหราคาครับผมราคานี่แม่ค้ารับไปหน้าศูนย์กันเลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแม่ค้าด้วยกันยังรับได้แพงกว่านี้เลยครับเอาตัวนี้ให้ครับให้ครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาจะเป็นอะไรเนี่ยเจ้าจักรพรรดิด่างอะไรขนาดนี้ครับผมนะครับโอ้โหเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ้า สี่ร้อยห้าสิบบาท
หลอดใหม่ไม่ต้องห่วงครับป้ายเหมือนกันครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมท่านผู้ชมครับครับผมต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมเป็นหน้าแดงนะครับผมเป็นหน้าแดงนะครับผมศิลาหุ้มทองมีหลายหน้านะครับผมแต่ต้นนี้ติดป้ายหน่อยๆครับผมราคาเท่าไหร่ครับต้นนี้ราคาต้นนี้
ตัวนี้เล็กลงหน่อยนึง
เล็กก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับ
แปดร้อยห้าสิบบาท
ไปถึงนราธิวาสได้เลยครับผมเท่าไหร่นะครับ
แปดร้อยห้าสิบบาท
แปดร้อยห้าสิบนะครับผม
สองต้นเลยแปดร้อยห้าสิบบาท
อ้าวก็ต้องเลือกต้นใหญ่นะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทใครไวใครได้ครับผมศิลาหุ้มทองนะครับผม
อ่าก็เรียกเอา
เอาตรงๆเลยนะครับ ต้นนี้มีเสน่ห์นะครับ ติดป้ายนะครับผม แปดร้อยห้าสิบบาท เป็นผมผมก็เลือกต้นนี้ก่อนนะครับผม ทรงดีครับผม ต้นนี้ไปถึงสมัยโกลกได้เลยครับผม แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นอะไรนะครับผม
อันนี้แหละครับอันนี้เป็นอะไรทวีลาภครับ
จำชื่อได้ไหมเอ่ย ทวีลาภครับผม ไม้โบราณแล้วนะครับผม ก้าน
ร้อย
ก้านดำปิดเลยครับผม โตขึ้นสวยแน่นอนครับผม เท่าไหร่นะครับ
สองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาท โอ้โหครับผม สองร้อยบาทนะครับต้นนี้ เอากระเถิบมาหน่อยครับ
รัตนสิน
เป็นรัตนสินนะครับผม รัตนสิน เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบ ราคาเบามากเลยนะครับผม โอเคครับผม สี่ร้อยห้าสิบ นะครับท่านผู้ชม อ้าว มาเพชรเจ็ดสีนะครับผม ทรงนี้นะครับผม
อ่า ดัง
โอ้โหด่างขนาดนี้ราคาน่าจะสูงครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย
ๆอันนี้ไปเลยครับสี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ
ติดป้ายทุกใบเลยนะครับ หลอดใหม่ครับผม ท่านผู้ชมดูนะครับ ดูที่ปลายปลายหลอดเขานะครับ ป้ายเหมือนกันครับผม เท่าไหร่นะครับ
สี่ร้อยห้าสิบครับ
ขอ สี่ร้อยห้าสิบบาท โอ้โห ราคาแตกต่างจากสมัยก่อนมากเลยครับ อ่ะ ราคาแบ่งปันจริงๆครับ อันนี้เป็นอะไรนะครับเนี่ย
ศิลานักปราชญ์ครับสองต้นครับ
ศิลานักปราชญ์ โอ้ ต้นนี้ ศิลานักปราชญ์ราคาจะสูงอยู่นะครับ ตอนนี้ตอนนี้ฟอร์มนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมปล่อยให้แปดร้อยห้าสิบเลยครับทั้งสองต้น
แปดร้อยห้าสิบแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกต้นนะครับ ศิลานักปราชญ์
เหมือนเหมือนกันปล่อยแปด
ผมผมก็เอาต้นนี้ครับผม
แปดร้อยห้าสิบ
ทรงโคตรดีเลยครับผม ใครไวใครได้นะครับ ศิลานักปราชญ์นะครับผม กำลังนิยมแล้วครับผม แต่ก็จำนวนออกมาน้อยครับผม ตอนนี้หลุดมาสองต้นนะครับผม หน้ากำลังเก่งเลยครับ แปดร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชม อ้าว เจอกันจนได้ครับผม มนต์สวรรค์นะครับผม มนต์สวรรค์ก็คือมนต์สวรรค์นะครับผม <laughs> จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับผม มนต์สวรรค์นะครับ อย่าไปเป็นดาวดงดาวเหนือเลยนะครับ เอาเป็นมนต์สวรรค์แล้วกันวันนี้นะครับผม เท่าไหร่ครับเนี่ย
หกร้อยบาทครับ
โหต้นนี้มันใหญ่ขึ้นเยอะแล้วครับหกหกร้อยเลยครับ
ใหญ่ หกร้อยบาทครับ
ตายไหมกีดหกร้อยเลยครับ เอาท่านผู้ชม เอาเลยครับ จัดไปเลยครับ อันนี้เป็นนายทองเหม็นนะครับ ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผมนายทองเหม็นครับ
นายทองเหม็นนะครับ ทรงใบโคตรเท่เลยครับ นะครับ ไม้โบราณแล้วครับ นายทองเหม็น ครับ กับบางระจันเนาะครับผม เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อยห้าสิบบาทครับ
อุ้ยราคาสามร้อยห้าสิบบาทโคตรถูกเลยครับผม ครับ โอเคครับผม เป็นไม้โบราณนะครับ นางฟ้านะครับ นางฟ้าจำแรงนะครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย
สองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาทครับผม กำลังสวยเลยครับผม สำหรับวันนี้นะครับ พี่ชายผมแบ่งปันให้เบาๆครับผม ครับ เอ่อ ช่วยกดติดตามอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับผม กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ
เบอร์เบอร์ ฝากเบอร์ด้วยครับ
ครับ เดี๋ยวฝากเบอร์ให้พี่ชายหน่อยครับ ทักมานะครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่ นะครับ
เจ็ดเอเก้าเจ็ดแปดครับ
เก้าเจ็ดแปด นะครับ
หกแปดหนึ่งครับ
หกแปดหนึ่ง ครับ
แล้วก็แปดตัวครับ
อะไรนะครับ
หกแปดหนึ่งแล้วก็แปดตัวครับ
อ่า เดี๋ยวเราเอาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่ชัดครับผม
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวดูแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอเบอร์เนี่ยนะครับ นะฮะ
ศูนย์ศูนย์แแปดครับ
ศูนย์แปด
สี่เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์แปดอะไรนะครับศูนย์แปดอะไรครับ
ศูนย์แปดสี่เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์แปดสี่ใช่ไหมครับ
อ่าแล้วก็เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดแปดครับ
แล้วก็หกแปดหนึ่งแปดครับ
หกแปดหนึ่งแปดนะครับผมโอเคนะครับ add ไลน์มานะครับผมอ่าถาวรอุ่นใจนะครับผมทักมาได้นะครับผมขอบพระคุณแม่ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับ ครับสวัสดีครับ